ครับทุกคนวันนี้ครับพามา Small Size Battle ครับที่สุทธิวรารามครับ สองทีมครับนี่ชื่ออะไรครับ
ลี่ครับ
ลี่เราชื่ออะไร
โฟกัสครับ
วันนี้เดี๋ยวให้เล่น Small Size ใครถึง2ลูกก่อนชนะนะครับแล้วให้ทีมนึงเนี่ย ลงโทษเลยว่าอยากให้ทีมทำอะไรถ้าเราชนะให้เขาทำอะไร
ม้วนหน้านะครับ
ม้วนหน้ากี่รอบ
จากเส้นนี้ไปเส้นนู้นครับ
เขาท้าแบบนี้เอาถ้าเราชนะให้เขาทำอะไร
อะไรวะ
ทำอะไรดีวะ
ขี่หลังครับขี่หลังพาเดินเนี่ย
ขี่หลังพาเดิน2รอบโอเค ต้องทำให้ได้3พาร์ทก่อนนะถึงจะเข้าไปยิงได้ <laughs> เรียบร้อย โอ้เรียบร้อย1-0 1-0น้ำเงินนำน้ำเงินนำ1-0นี่ อีกลูกนี่1-0นี่ หลุดแล้ว หลุดแล้วแล้วก็ เรียบร้อย1-1 1-1ลูกท้ายลูกท้าย เข้าชนะเลยครับลูกท้ายไปดู เฮ้ยรถดักเฮ้ยยังไงและเรียบร้อยโอ้ยแย่ แชมป์ครับ นี่เมื่อกี้แชมป์ครับ เมื่อกี้บอกอะไรนะเราชนะเราต้องทำอะไรนะอีกฝั่งหนึ่ง
ขี่หลังครับขี่หลังครับไอ้เหนือไหนเด้อ
ทีหลังไปแล้วมาเลยจับคู่เลยคู่เลย
มาเข้าดิ
เลยเลย